สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปเช็คอินทานชาบูบุฟเฟ่กันที่โรงแรมนิโก้นะครับ อยู่กันที่ไหนมีอะไรจะนำเสนอบ้าง ตามกันมาเลยครับ และสำหรับร้านที่เราจะไปเช็คอินกันในวันนี้ชื่อว่าร้าน Hishou นะครับ ตั้งอยู่ที่โรงแรมนิโคแบงคอกโฮเทลนะครับ ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบห้า หรือซอยทองหล่อนั่นเองครับผม สามารถขับรถมาจอดที่โรงแรมหรือว่าจะเดินทางมาทาง บี ที เอส ลงสถานีทองหล่อก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งร้านจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายของโรงแรม ตามกันมาเลยครับ หน้าร้านก็จะมีเสื้อเกราะนักรบญี่ปุ่นสีแดงนี่แหละครับ มาต้อนรับเรานั่นเอง และสำหรับช่วงเวลาที่ให้บริการนะครับ จะมีสองช่วงเวลาก็คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่ง และช่วงเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ ยาวไปจนถึงสี่ทุ่มครึ่งครับผม เมื่อเข้ามาภายในร้านแล้วก็ทำการเลือกที่นั่งกันเลยครับ หลังจากนั่งเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ดูเมนูกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูเมนู เราลองไปเลือกชมออเดิร์ฟอาหารทานเล่นหรือว่าจะเป็นผลไม้นะครับ ที่ตั้งอยู่โซนกลาง มีอะไรกันบ้างตามชมกันเลยครับผมเพื่อนๆ อ่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องเคียง สลัด น้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ผลไม้ ที่นี่มีถั่วเน่าและผักราดซอสงาด้วยนะครับ และโซนนี้ก็เป็นโซนแอลกอฮอล์ครับเพื่อนๆ เผื่อลูกค้าบางท่านเมื่อทานอาหารเสร็จแล้วก็อยากจะมานั่งดริงก์ก็ทำได้เช่นกันนะครับ แต่ต้องอยู่ในช่วงเวลาที่กำหนดนะสำหรับเมนูแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือเป็นแบบเนื้อหมูกับเนื้อนะครับ เนื้อหมูก็จะอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ บวกบวกไม่รวมน้ำ ส่วนในส่วนของเนื้อก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บวกบวกไม่รวมน้ำเช่นกันนะครับ แล้วสำหรับน้ำซุปที่นี่นะครับ มีให้เลือกอยู่สองแบบนะครับ เราก็เลยเลือกทั้งสองแบบเลย น้ำซุปใสเนี่ยก็จะเป็นน้ำซุปปลานะครับ แล้วสำหรับน้ำซุปดำนะครับ ก็จะมีส่วนผสมของซีอิ๊วด้วยครับผม ระหว่างรอน้ำซุปเดือดนะครับ ก็ทานเครื่องเคียงกันไปก่อนเลยครับ เครื่องเคียงแต่ละรายการก็มีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้ายังไงแล้วอยากให้ลองทุกๆรายการเลยครับเพื่อนๆ สำหรับเครื่องดื่มเราเลือกทานเป็นชาเขียวเย็นครับ รายการนี้แอดต่างหากนะครับเพื่อนๆ เมื่อน้ำซุปเริ่มร้อนนะครับ ก็หย่อนลงไปเลยครับ รายการแรกที่เราหย่อนลงไปก็จะเป็นพวกผักทั้งหลายนะครับ ไม่พอรายการไหนก็ออเดอร์ต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเราก็มีเตรียมในส่วนของเส้นอุด้งไว้ด้วยครับผม เมื่อใส่ผักไปได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ต่อกันเลยกับชุดหมูครับ มีทั้งเนื้อหมูสามชั้นสันคอและก็เบคอนครับผม และแล้วก็นำน้องหมูลงไปแช่น้ำร้อนครับ เมื่อแช่ได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ สีสันก็จะเปลี่ยนพร้อมเตรียมให้เราได้ทานกันนะครับ แต่ก่อนที่จะเอาเข้าปากนะครับเพื่อนๆ อย่าได้ลืมรายการนี้เลยน้ำจิ้มครับ เราเตรียมไว้ทั้งสองแบบเลยครับเพื่อนๆ คือน้ำจิ้มสุกี้และน้ำจิ้มงาครับ ใส่พริกและกระเทียมลงไปเยอะๆครับ อร่อยเด็ดเลย ส่วนรายการนี้นะครับ เป็นโซเมงเย็นนะครับ จะทานคู่กับในส่วนของสลัดก็ได้นะครับผม สำหรับรายการนี้เป็นตับหมูครับ ใส่เข้าไปหน่อยนะครับ น้ำก็จะหวานเลย แล้วรายการไหนที่ไม่พอก็ออเดอร์เพิ่มไปอีกได้เลยครับ โดยเฉพาะเบคอนนะครับ รายการนี้เราโปรดมากๆเลยครับเพื่อนๆ แล้วบางท่านนะครับ ถ้าอยากจะทานเห็ดหรือว่าฟักทองก็ใส่เพิ่มเข้าไปให้น้ำซุปมีความหวานเพิ่มขึ้นได้เลยครับ เมื่อทานของคาวเสร็จปุ๊บก็ต้องตบด้วยของหวานกันหน่อยครับ ที่นี่มี soft serve vanilla sea salt นะครับ ราดได้ทั้งสี่รายการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผงมัทฉะ ถั่วแดงนะครับ คินาโกะนะครับ รวมไปถึงในส่วนของ brown sugar โอ้โห เรานี่เรียกว่าสั่งให้เขา add เข้าไปทั้งสี่รายการในถ้วยเดียวเลยครับ ช่วงเวลาในการทานทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แนะนำอย่าลืมโทรจองไว้ก่อนเลยนะครับ สนใจรายการไหนชื่นชอบรายการใดสั่งออเดอร์กันไปได้เลย และนี่แหละครับ Hishou บุฟเฟ่ชาบูญี่ปุ่นนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม สวัสดีครับ